อง มื้อนี้ยายไฝมาพ้อเอื้อยฮักเอื้อยแพงเอื้อยยิ้มค่ะ พี่ยิ้มสมฤดี กุญชโม
สวัสดีค่ะ
จากบ้านหลังใหญ่บ้านระเบียบวาทะศิลป์ เอื้อยลำกลอนนั้นให้น้องอีกจักเทื่อแหน่ ที่น้องเคยถ่ายน่ะ
กลอนใดจ้า
กลอนอาหังหยังนั่นน่ะ ที่น้องถ่ายอยู่โรงแรมตะกี้น่ะ
เอา สิลองลำให้ฟังค่ะ
จ้า
เริ่มไป
โอเคค่ะ
อาหังอันว่าข้าขอแถลงวาจา ให้แม่ป้าพอทราบเรื่อง ขอบอกเป็นสำนวนเสียง ผู้สอนศิลปศาสตร์กลอง ทั้งกลอนร้องของสมัย ผู้เขียนกลอนบอกไว้ นามอาจารย์จันทาง ศิลปะบทแสดง ผู้แนะนำจุนปัน แม่ดวงจันทร์เป็นคนสี บทพาทีความเบาแม่น ฟังสำนวนขอนแก่น เป็นจังหวะอ่อนช้อย บันดีดอยเพิ่นต่อเติม ส่วนอาจารย์ระเบียบเพิ่มเติมบอนแสดงศิลป์ บททวินโสภา ทาแสดงกลอนลำฟ้อน แสดงตอนพ่อฮู้อาจารย์ผู้เป็นครู ข้าบ่ได้ดูหมิ่น ยังทวินระลึกน้อม ทั้งสามพร้อมพามคุณ
โอ้ย อ่อนซ้อน
คุณอาจารย์ท่านผู้รู้ คุณพ่อแม่ยอเพียงเสียน ขอกราบเรียนอันสู่ใจ ให้เลื่อนไหลบาทลำฟ้อน ยังขอวอนพระคุณท่าน ผู้ที่มาในงาน ขอพวกท่านมาเชียร์ซอย มีความหวังยังรอคอยว่าพ่อแม่พี่น้อง สิฟังเรื่องฮอดวังเศร้า ฮอดมื้อเช้าจังห่างยาลากัน ความสัมพันธไมตรี อย่าสุมี นอวัน
ว้าว ขอบคุณเอื้อยหลายๆ ค่ะ ขอให้เอื้อยสุขภาพแข็งแรง มีแฟนคลับแฟนเพลงหลายๆ ร่ำๆ รวยๆ
ขอบใจเด้อ